ส่วนผู้เสียหายต่างๆที่เหตุเกิดมานานแล้ว5 ปี 10 ปี 3 ปี 4 ปีอะไรต่างๆนะครับนะที่ทำในที่ลับทั้งหลายนั้นมันขาดอายุความหมดแล้วนะครับ
คือนัท ไฮโซนัทเนี่ยก็พาแฟนไปแถลงข่าว แต่อย่างไรก็ตามคณะกรรมการการเลือกตั้งนะบอกแฟนเขาเนี่ยที่เป็นผู้เสียหายเนี่ยจะถอนตัวออกจากการเลือกตั้งสกเนี่ยไม่ได้ นะครับเขาก็พยายามเลี่ยงมาลีจะบอกว่าจะไม่ประสงค์ลงจะไม่คะแนนไม่เอาคะแนนถึงแม้ว่าได้ก็จะไม่เป็นจะให้คนอื่นเลื่อนขึ้นมาไม่ได้นะฮะตามกฎหมายไม่ได้ต้องจัดการให้มีถ้าสมมติชนะขึ้นมาก็ต้องจัดให้มีการเลือกตั้งใหม่จะถอนตัวกลางคันให้คนอื่นขึ้นมาไม่ได้กฎหมายเขียนไว้อย่างนั้นนะครับแต่เรื่องนี้ในเชิงงานสังเคราะห์ไม่จบแค่นี้งานนี้มีการผมว่ามีการฟ้องเอาคืนกันนะฮะฟ้องกลับกันแน่และที่สำคัญคดีนี้ฟันธงเลยเกี่ยวข้องกับเรื่องของการเลือกตั้งผู้ว่ากรุงเทพมหานครแน่ สวัสดีครับมาพบกับผมเทิดศักดิ์ เจียมกิจวัฒนาครับวันนี้ก็สวัสดีหุ้นส่วนนะที่รับชมทุกแพลตฟอร์มของสำนักข่าววิหกนิวส์นะครับวันนี้ประเด็นที่น่าสนใจก็คงจะหนีไม่พ้น เรื่องราวการเลือกตั้งผู้ว่ากรุงเทพมหานครที่เข้มข้นนะมีเรื่องใต้สะดือเข้ามาเกี่ยวข้องด้วย สิ่งที่น่าสนใจไปมากกว่านั้นคดีที่ปรินนะฮะ ลูกชายของคุณสุประชัยหรือซุปนะสุประชัยพานิชภักดิ์เนี่ยนะครับโดนคดีอยู่นะตอนแรกก็บอกว่าจะโดนเป็น10คดีเลย นะ ปรากฏว่าโดนไปแล้ว3คดีนะตอนแรกบอก4คดีตอนนี้เหลือ3คดีนะทนายความก็บอกว่านะครับมีการไปจ่ายเงินเพื่อที่จะยุติคดีซึ่งเขาก็ปฏิเสธว่าไม่จริงนะเขาก็ได้มีการมอบตัวกับพนักงานสอบสวน นะครับต่อมานะครับก็ไปส่งตัวฟ้องศาลศาลก็มีคำสั่งปล่อยตัว นะครับให้มีการประกันตัวในวงเงิน 700,000 บาทนะครับพอมีการประกันตัวเรียบร้อยก็มีคำสั่งห้ามออกนอกราชอาณาจักร เป็นคำสั่งที่เกิดขึ้นไม่ให้ออกนอกประเทศ นะครับประเด็นที่น่าสนใจคือไปดูในเชิงปรากฏการณ์ก่อนนะเดี๋ยวมาว่ากันในเชิงงานวิเคราะห์แล้วก็สู่กระบวนการสังเคราะห์กัน
ผมก็พร้อมที่เข้าสู่กระบวนการยุติธรรมนะครับวันนี้ก็มาตามกระบวนการยุติธรรมนะครับผมว่าขอให้ทุกคนเชื่อมั่นในกระบวนการยุติธรรม นะครับ
ว่าไม่ได้ครับ
ผมยืนยันความบริสุทธิ์แน่ครับและผมขอย้ำว่าให้เชื่อมั่นในกระบวนการยุติธรรมนะครับเพราะผมเข้าใจว่าสื่อหลายคนถามคำถามอะไรแต่ผมขอให้เชื่อมั่นในกระบวนการยุติธรรมและพยายาม
ครับ ครับครับ จะ ครับ ครับครับ ครับ ครับอย่างประเด็นที่มันมีการบอกว่ามีการให้เงินกับผู้เสียหายเพื่อปิดคดีนี่ข้อเท็จจริงเป็นยังไงครับ
ครับ ไม่มีครับไม่มีแน่นอนครับผมไม่มีแน่นอนไม่มีการ
ครับ ครับ
ขอความเมตตาจากศาลให้พิจารณาคัดค้านประกันของผู้ต้องหาคือหนึ่งคือที่ obvious ที่สุดคือ ความสามารถในการหลบหนีออกนอกประเทศหลบหนีคดีนะครับ ผู้ต้องหาก็ เป็นบุคคลที่มีศักยภาพในระดับหนึ่ง นะฮะ ที่จะหลบหนีคดีได้นะครับ หรือสอง ก็สามารถที่จะไปข่มขู่เหยื่อคนอื่นๆข่มขู่ทางเรา หรือ ใช้ อำนาจ connection หรือใช้เงินเสนอให้กับผู้ ให้กับโจทก์ รายอื่นๆ ที่อาจจะ มีผลต่อรูปคดีหรือหลักฐานพยานหลักฐานนะครับ แล้วก็สามคือ เรา มีความเห็นว่า มีผู้ต้องหาใหม่ๆ มาอีกเรื่อยๆ แทบจะเป็นรายชั่วโมงเลยด้วยซ้ำนะครับ แล้วก็ หลักฐานปรากฏที่ต่างประเทศเนี่ยว่าพฤติกรรมแบบนี้เนี่ย ย้อนกลับไปตั้งแต่ปี 2003 ได้
รองหัวหน้าพรรคมันมีข่าวทำนองว่านะจะมีการเคลียร์กันเรื่องค่าเสียหายแล้วจบ นะครับมันเป็นไปได้ไหมก็อยากจะเรียนนะครับว่าคดีอนาจารคดีข่มขืน นะครับเท่าที่ผมมีประสบการณ์เนี่ยมันเป็นคดีส่วนตัวถ้าไม่ได้ทำต่อหน้าธารกำนันเนี่ยส่วนใหญ่มันก็เคลียร์กันแล้วก็จบ นะเพราะฉะนั้นคนอื่นที่กำลังเคลียร์อยู่นี้ทำไปทำมาเดี๋ยวจะกลายเป็นหมานะจะหอนกันไปห้องห้องกันไปหมดนะครับอาหารเม็ดเยอะแยะมากมายเดี๋ยวหลายๆคนจะได้กินอาหารเม็ดเพราะคดีพวกนี้มันเป็นคดีที่เกิดในที่ลับ เป็นเรื่องของคนสองคนนะฮะ นะอันนี้เป็นเรื่องของความจริงส่วนผู้เสียหายต่างๆที่เหตุเกิดมานานแล้ว5 ปี10 ปี3 ปี4 ปีอะไรต่างๆนะครับนะที่ทำในที่ลับทั้งหลายนั้นขาดอายุความหมดแล้วนะครับการจะมาแจ้งความหรือการจะมาให้สัมภาษณ์สื่อก็ต้องระวังนะครับเพราะว่าถ้าเกิดผู้ต้องหาเอาเรื่องขึ้นมาเนี่ยก็อาจจะโดนข้อหาแจ้งความเท็จนะหรือหมิ่นประมาทโดยการโฆษณานะครับคดีพวกนี้เป็นคดีที่ละเอียดอ่อน ก็ฝากไว้เป็นข้อคิดนะครับแต่ผมก็เห็นใจเหยื่อทุกคนนะครับนะทุกคนนะครับแต่ว่าคดีประเภทนี้ส่วนใหญ่แล้วก็มักจะเคลียร์กันลับหลังและคนอื่นก็จะกลายเป็นหมาแล้วก็ต้องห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 ้องนะครับ
สรุปศาลให้ทำการประกันตัวนะครับเจ้าตัวก็จะทำการเปิดแถลงข่าวอีกรอบหนึ่งนะแล้วก็ที่สำคัญไปมากกว่านั้นนะทนายความอย่างทนายเดชาพูดน่าสนใจนะ คดีนี้ก็มีอายุ ความเพียง3 เดือน นะครับที่สำคัญไปมากกว่านั้น นะครับนอกจากมีอายุ3 เดือนแล้วนะครับมันเป็นเรื่องส่วนตัวนะครับไม่ใช่ก่อเหตุในพื้นที่โรโหฐานเป็นพื้นที่ส่วนตัว นะโดยส่วนใหญ่ทนายเดชาบอกว่ากองเชียร์ระวังให้ดีระวังหน้าแตก นะครับและที่สำคัญระวังโดนฟ้องสื่อก็จะระวังโดนฟ้องด้วยเพราะทุกอย่างมันจะปรากฏ หลังจากที่มีรายงาน นะครับว่า มีการเจรจากันเป็นที่เรียบร้อยนะครับในขณะที่ทนายความนะฮะก็จะไปยื่นคดีเพิ่มเติมบอกจะมี6รายไปแจ้งความในคดีเพิ่มเติม นะครับสิ่งที่เห็นตอนนี้ทุกคนก็เริ่มมองออกแล้วว่าเรื่องนี้มันเกี่ยวข้องกับเรื่องการเมืองมีการทำโพลนะครับของซูเปอร์โพลมาก็ยอมรับนะครับว่าจากเหตุที่เกิดขึ้นครั้งนี้นะครับส่งผลกระทบต่อความเชื่อมั่นของพรรคประชาธิปัตย์ นะครับในขณะที่โฆษกของพรรคประชาธิปัตย์ นะครับก็ออกมายอมรับเช่นกันว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องส่วนตัว นะครับแล้วก็ รองหัวหน้าพรรคนะครับเคยอยู่ในพรรคประชาธิปัตย์ตอนนี้ก็ลาออกไปเรียบร้อย นะครับบอกว่าคนดีโดยส่วนใหญ่อย่าไปเหมารวมนะคนดีส่วนใหญ่ก็ยังคงอยู่ในพรรค นะครับการกระทำความผิดนั้นก็เป็นการกระทำความผิดส่วนบุคคลไม่ได้เกี่ยวข้องกับพรรคการเมืองโดยเฉพาะพรรคประชาธิปัตย์อีกต่อไปประเด็นที่น่าสนใจเรื่องนี้มันจะจบยังไง ผมเรียนหุ้นส่วนนะเรื่องนี้ยัง go so big อีกยาว ยังไม่จบง่ายๆนะครับเพราะอ้างว่าจะมีการมาแจ้งความเพิ่มเติมอีก6รายนะครับแต่นะครับคดีลักษณะเช่นนี้ไม่ว่าจะเป็นข่มขืนไม่ว่าจะเป็นอนาจารเนี่ย นะครับกฎหมายไทยนะครับมีอายุความไม่เกิน3เดือน <coughs> นะครับ มีอายุความไม่เกิน3เดือนตกลงกันได้ไหมตกลงกันได้เว้นแต่อะไรฮะมันมีบางคดีเป็นอย่างนี้บางคดีเนี่ยเขาพอเกิดเหตุปุ๊บเขาก็ไปแจ้งความไม่เป็นหลักฐานนั่นหมายความว่าการแจ้งความไม่เป็นหลักฐานไม่หมดอายุความนะครับแต่โดยส่วนใหญ่ในคดีที่ปรินถูก แจ้งความเนี่ยเหตุเกิดเมื่อปี 2563 ปี 2564 และเกิดเมื่อ 19 ปีที่แล้วนะซึ่ง 3 คดีนี้น่าจะหมดอายุความไปละไม่ต้องน่าจะหมดอายุความไปละนะครับซึ่งไอ้19 ปีมันเกิดขึ้นที่อังกฤษมีการฟ้องร้องแล้วก็ศาลทำการยกฟ้องไปแล้วนะครับส่วนอีก2คดีเนี่ยอีก3คดีเนี่ยที่เกิดขึ้นในประเทศไทยเนี่ยก็ปรากฏว่าตอนนี้ศาลก็ให้ทำการประกันตัวนะครับก็ต้องไปสู้กันบนศาลนะแปลกไหมฮะคดีนี้ไวมากเลยหลังจากที่เป็นข่าวปุ๊บทนายยื่นไปแจ้งความหนึ่งคดีปุ๊บอีกวัน นะครับ ผู้ต้องหาก็ไปทำการพบพนักงานสอบสวนพบพนักงานสอบสวนเสร็จเรียบร้อยก็สั่งฟ้องทันทีส่งอัยการสั่งฟ้องทันทีเลยแล้วก็ฝากขังทันทีเลย นะครับแล้วก็ตำรวจก็คัดค้านการประกันตัวนะครับแต่ศาลก็ให้ทำการประกันตัวออกมานะครับอย่างไรก็ตามคดีนี้ยังไม่จบฮะต้องใช้เวลาอีกนานพอสมควรนะครับมาดูการตอบโต้นะครับว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นการตอบโต้ถ้าในเชิงยุทธศาสตร์ทางการเมืองการปกครองแล้วถ้าเป็นอย่างนี้เนี่ยนะมีโอกาสเป็นไปได้สูงเลยนะผู้เสียหายคนพาไปนะคนวิจารณ์เนี่ยจะโดนแจ้งจับนะหมิ่นประมาทกับพรบคอมพิวเตอร์ สื่อก็มีโอกาสจะโดนด้วยนะครับค่อนข้างจะสูงทนายก็เตือนแล้วอย่างที่ผมเรียนโอกาสคดีนี้เอาผิดยาก นะครับ ส่วนในเชิงงานสังเคราะห์ผมเรียนมาตั้งแต่ต้นแล้วคดีเนี่ยในเชิงงานสังเคราะห์มันเกี่ยวข้องกับเรื่องการเมือง นะฮะเกี่ยวข้องกับการเลือกตั้งผู้ว่ากรุงเทพมหานคร นะครับส่วนปรินก็จะสู้วิธีไหนนะฮะก็ดูว่าถ้า ก็ดูเขาจะสู้วิธีไหนนะครับโอกาสที่มีการ เขาเรียกว่าฟ้องกลับเนี่ยมีโอกาสเป็นไปได้สูงมากนะครับในคดีลักษณะเช่นนี้เป็นคดีส่วนตัวหนึ่งเป็นคดีส่วนตัวนะ2อายุความ3เดือนมันหมดอายุความแล้วนะครับมัน2ปี1ปีแล้วก็19ปีเนี่ยเว้นแต่คดีอีกคดีนึงเกิดเมื่อ12เมษายนนะครับซึ่งโดยส่วนใหญ่คดีลักษณะเช่นนี้นะเป็นเรื่องการกระทำความผิดเป็นการส่วนตัวมักจะตกลงกันได้จ่ายค่าเสียหายก็สิ้นสุดกันไป นะครับโดยส่วนใหญ่คดีนี้ต้องใช้เวลาอีกนานแต่สิ่งที่เกิดขึ้นคือมันสร้างความเสียหายให้กับพรรคประชาธิปัตย์ส่งผลกระทบต่อผู้สมัครเลือกตั้ง นะครับด็อกเตอร์อะไรเนี่ยที่ ลงสมัครเลือกตั้งอดีตอธิการบดีนะก็ลงสมัครเลือกตั้งส่งผลกระทบต่อผู้สมัครสก นะแล้วก็ผู้สมัครผู้ว่ากรุงเทพมหานครด้วย ผมยืนยันนะฮะว่าเรื่องนี้เกี่ยวข้องกับเรื่องการเมืองนะครับแล้วก็น่าสนใจอีกคดีหนึ่งเป็นคดีที่ปรากฏว่าหลังจากที่เกิดคดีนี้ไม่นานนะฮะปรากฏว่าทนายตั้มเนี่ยเขาก็ไปที่ภูเก็ต นะไปเปิดโปงว่าภูเก็ตเนี่ยที่หาดป่าตองมีสถานบริการแห่งหนึ่งเปิดส่งเสียงดังเปิดเกินเวลานะครับปรากฏว่าแป๊บเดียวบิ๊กโจ๊กกระโดดรับสั่งย้ายผู้กำกับและคนในพื้นที่ทันทีเลย นะครับไม่ต้องบอกก็รู้นะฮะว่ามันนับโลกกันเหมือนกับคดีเป็นคดีเดียวกันนะเหมือนกับคดีนี้เลยนะจับตามองให้ดีเรื่องนี้เป็นเรื่องของการเมืองคดีนี้ยังไม่จบหรอกนะครับเรื่องของผู้ว่ากรุงเทพมหานครนะฮะเป็นปัจจัยทางการเมืองเอาเรื่องสัตว์ใต้สะดือมาเล่นนะครับในขณะที่ฝั่งม็อบเสื้อส้มก็จะบุกไปพรรคประชาธิปัตย์จะไปอย่างนั้นอย่างนี้เล่นงานพรรคประชาธิปัตย์นะส่วนแกนนำนะฮะม็อบ3นิ้วนะฮะก็คือ นัทนะไฮโซนัทเนี่ยก็พาแฟนไปแถลงข่าว นะครับอย่างไรก็ตามคณะกรรมการการเลือกตั้งนะบอกแฟนเขาเนี่ยที่เป็นผู้เสียหายเนี่ยจะถอนตัวออกจากการเลือกตั้งสกเนี่ยไม่ได้ นะครับเขาก็พยายามเลี่ยงมาลีจะบอกว่าจะไม่ประสงค์ลงจะไม่คะแนนไม่เอาคะแนนถึงแม้ว่าได้ก็จะไม่เป็นจะให้คนอื่นเลื่อนขึ้นมาไม่ได้นะฮะตามกฎหมายไม่ได้ต้องจัดการให้มีถ้าสมมติชนะขึ้นมาก็ต้องจัดให้มีการเลือกตั้งใหม่จะถอนตัวกลางคันให้คนอื่นขึ้นมาไม่ได้กฎหมายเขียนไว้อย่างนั้นนะครับแต่เรื่องนี้ในเชิงงานสังเคราะห์ไม่จบแค่นี้งานนี้มีการผมว่ามีการฟ้องเอาคืนกันนะฮะฟ้องกลับกันแน่และที่สำคัญคดีนี้ฟันธงเลยเกี่ยวข้องกับเรื่องของการเลือกตั้งผู้ว่ากรุงเทพมหานครแน่นอน ขอบคุณที่บอกต่อขอบคุณที่แชร์ต่อขอบคุณที่เล่าต่อขอบคุณที่ร่วมสนับสนุนสถานีขอบคุณที่ร่วมกันทำความดีเพื่อความดีผมเทิดศักดิ์ เจียมกิจวัฒนาสวัสดีครับ
เกิดบนแผ่นดิน ที่ใหญ่ในศรัทธา ภูมิพลพระราชาเทิดฟ้าพระราชินี พระองค์นั้นทรงงานหนักและเหนื่อยอย่างนี้ เราคนไทยซาบซึ้งดีและทรงมีเมตตาเพียงใด จากคนหนึ่งคน คนเล็กๆที่ไม่สำคัญ มีเพียงใจสำนึกมันดูฟังความเป็นคนไทย รักชาติรักแดนดิน ศาสน์กษัตริย์จะทูลไว้ ปณิธานในหัวใจปกป้องไว้ไม่ให้ใครมาย่ำยี จะอยู่อย่างจงรัก ตายอย่างภักดี หนึ่งชีวิตนี้ขอยอมพลีไม่เสียดาย ใจที่จงรักจะยืนหยัดอย่างท้าทาย ใครจ้องจะทำลายเราไม่ยอม เกิดมาอย่างไทย อยู่ที่ไหนต้องมีศักดิ์ศรี มันจะจนหรือมั่งมีแผ่นดินนี้เท่าเทียมความเป็นไทย เลือดเคยไหลร่วงริน ทาแผ่นดินเอาไว้ บอกประกาศให้ก้องไกลว่าคนไทยรักชาติยิ่งชีวี จะอยู่อย่างจงรัก ตายอย่างภักดี หนึ่งชีวิตนี้ขอยอมพลีไม่เสียดาย ใจที่จงรักจะยืนหยัดอย่างท้าทาย ใครจ้องจะทำลายเราไม่ยอม เกิดบนแผ่นดิน ที่ใหญ่ในศรัทธา ภูมิพลพระราชาเทิดฟ้าพระราชินี พระองค์นั้นทรงงานหนักและเหนื่อยอย่างนี้ เราคนไทย ซาบซึ้งดีอันทรงมีเมตตาเพียงใด จากคนหนึ่งคน คนเล็กๆที่ไม่สำคัญ มีเพียงใจสำนึกมั่นปลูกฝังความเป็นคนไทย รักชาติรักแดนดิน ศาสน์กษัตริย์จะทูลไว้ ปณิธานในหัวใจปกป้องไว้ไม่ให้ใครมาย่ำยี จะอยู่อย่างจงรัก ตายอย่างภักดี หนึ่งชีวิตนี้ขอยอมพลีไม่เสียดาย ใจที่จงรักจะยืนหยัดอย่างท้าทายใครจ้องจะทำลายเราไม่ยอม เกิดมาอย่างไทย อยู่ที่ไหนต้องมีศักดิ์ศรี มันจะจนหรือมั่งมีแผ่นดินนี้เท่าเทียมความเป็นไทย เลือดเคยไหลรวงริน ถ้าแผ่นดินเอาไว้ ประกาศให้ก้องไกลว่าคนไทยรักชาติยิ่งชีวี จะอยู่อย่างจงรัก ตายอย่างภักดี หนึ่งชีวิตนี้ขอยอมพลีไม่เสียดาย ใจที่จงรักจะยืนหยัดอย่างท้าทายใครจ้องจะทำลายเราไม่ยอมจะอยู่อย่างจงรัก ตายอย่างภักดีตายอย่างภักดีหนึ่งชีวิตนี้ขอยอมพลีไม่เสียดาย ใจที่จงรักจะยืนหยัดอย่างท้าทายใครจ้องจะทำลาย เราพร้อมจะยอมตายใครจ้องจะทำลายเราไม่ยอม